เพียงแค่ทะลุผ่านสายรุ้งในโลกแห่งเวทมนต์ของเฟรรีโทเปียบาร์บี้นำแสดงในเรื่องใหม่ล่าสุดขาชื่อเอลีนาและมีบิเบอร์พวกเราเดินทางมาไกลาจากพว่งึห่งเวทมนต์เหล่าเทพิ่าหายไปพวกนางฟ้าก็บินไม่ได้และพวกดอกไม้บานค่ะว่า,ข,าข้าต้องไปเมืองแห่งเทพหรอ เอรินารวบรวมความกล้าเพื่อช่วยเหลือและเริ่มการเดินทางที่แสนวิเศษสู่เฟรรี่โทปีปีกแห่งนางฟ้าจะนำทางเจ้าบิ๊บเบริร์ตัวคนช่างยอแต่น่ารักของเอรินาร่วมเดินทางในดินแดนแห่งเวทมนต่์ เตรียมพร้อมนะพวกเอรีนาเรียนรู้คุณค่าของมิรแพร้หไเลยเฮ้ยไม่ไล่แต่นางฟ้าที่ไร้ปีนจะช่วยเฟรี่โทเปียได้บาร์บี้เฟรี่โทเปีย